สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง
สวัสดีจ้า
สุผู้สุคน
สวัสดีจ้าแล้วลูกเร็ว
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วมาทำอะไรกันครับ แม่ลูก
มาเดินหายปอด <laughs> พี่น้องเลย
<laughs>
พามานามาเดิน
ช่วงนี้มัน5 โมงแลงมันอากาศดีๆครับ
โอ้เพิ่งกินข้าวเสร็จ อร่อยไหมลูกกินข้าวกับปลาแซลมอนน่ะฮะ <laughs>
แม่มันซื้อปลาแซลมอนมาบดใส่ข้าวให้ มันก็ต้มต้มแล้วมันก็บด ป้อนมัน อากาศดีป่ะพี่น้องหมดเนาะ ช่วงนี้4 โมง 5 โมงแลงแล้วล่ะ ตรงนี้ปลอดโรคโควิดนะครับ นี่ไงเสียงที่พี่น้องถามมันเข้ามาว่าเสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดึงดึงดึงอะดึงดึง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 
เย่เย่เย่ เย่เย่เย่
เย
เย่เย่เย่
้ <laughs>
เย่เย่เย่
ตอนกินข้าวกำลังมาสิถ่ายพี่น้องเบิ่งจังไดจังไห้เลยบ่ได้ถ่ายเนาะมาถ่ายทางนอกบัดนี้
เย่ เย่เย่เย่ เย่เย่เย่
ผลงานแดงน้อยไปกัดนั่นกระดาษเช็ดชู่มากองที่ได้เก็บ
เริ่มเลี้ยงยากขึ้นน้ำมือพี่น้องเอ้ย เริ่มเอาแต่ใจมานาน
แม่น เอาแต่ใจขึ้นนับมือพี่น้องเอ้ย
เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ มึงเซ็กซี่
สุดงาม แม่เพิ่นไปเห็นอยู่ไสก็ซื้อมาให้
เย่เย่เย่
นี่ก็อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วพี่น้องพูนก่อนหน่อไม้เฮานี่
เย่เย่เย่
สิมีใกล้สิมีไปล่ะหน่อไม้เฮาล่ะ
ทางเราไปเลยไปเบิ่งยี่เสือเนาะ
เนาะ
เย่เย่เย่
จักหน่อยก็ว่ามีหน่อไม้เด้เนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเย่เย่เย่
ฝนตกมาหลายๆนี่ก็สิเริ่มหน่อไม้ออกแล้วบัดนี้ กล้องก็เป็นวูบวูบ ไหน เว้ยเป็นไดพี่น้อง ให้พี่ให้น้องให้ลุงให้ป้าน้าอาเบิ่งให้หายคิดฮอดแหน่ หันมาหา
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
มานะ มานะเอ้ย
เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ เย่เย่เย่
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่พี่น้อง <laughs> สั่งอีหลีว่ะ
ทำเป็นเนี่ยเว้ยเนาะ สั่งคนน้อย
เป็นไดพี่น้อง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนเร็วๆบายพี่น้องจ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าอำลาพาจากกันไปแล้วพี่น้องบัด
บายบายจ้ะ บายบายไปอาบน้ำปะ ทีนี้ไปอาบน้ำกันดีกว่า
ให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆมาเบิ่งก่อนเดี๋ยวมึงดู
เมืองเขาก็ติดปาก
นี่ ก็กินข้าวหอกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะพอไหมคลิปหน้าสวัสดีครับผม